คุยอะไรกัน คุยอะไรกัน ให้แม่คุยด้วยสิ นั่นนั่นนอนยั่วน้อง คิดเหรอว่าน้องก็จะสนเธออะฮะ ฮะ <laughs> น้องไม่สน ทำยังไงน้องก็ไม่สน อ้าว เสร็จกันน้องไปแล้ว น้องไปแล้ว โอ้ย อุตส่าห์นอนให้สาวมาสนใจ สาวไม่สนตามเคย นี่เห็นไหม น้องอ้อมไปอีกทางนึงเลย เอา น้องอ้อมไปอีกทางนึงเลย อด เขาเออให้อุตส่าห์วางแผน นอนขวางทางใช่ไหม นึกว่าน้องจะสนใช่ไหม น้องอ้อมไปข้างล่างเลยเนี่ย น้องไปเล่นขยะแล้วเนี่ย Tarwan ไม่ไปเล่นขยะนะคะ โอ้ยเศร้าไหมล่ะ เศร้าไหมล่ะ หนุ่มดอนเกอร์ หนุ่มดอเกอร์ หลับแล้ว เฮ้ย คุยกันอยู่เมื่อกี้หลับแล้วเหรอ ไม่ถึงนาทีเลยหลับแล้วเหรอ โอ้ยมันจะมากไปพี่เปา โอ้ยดูเขาหลับอย่างมีความสุข โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย ชีวิตมันจะสุขสบายอะไรขนาดนี้ ไม่เล่นกับน้องแล้วเหรอ สาวไม่สนหลับเลย โอ้ Tarwan ไม่สนใจพี่ก็หน่อยเหรอลูก หนูไปสนใจอะไรตรงนั้นอยู่ได้เนี่ย Tarwan Tarwan คะ มานี่มา ไม่เล่นขยะนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปทิ้งละ สาวไม่สนก็หลับแล้วกัน นั่น นั่น ไปเล่นขยะอีกแล้วนั่น นั่น ผลพี่เปาไปเล่นขยะฮะ พี่เปาก็อุตส่าห์มานอนยั่ว ไม่สนพี่เปาหน่อยเหรอ